แต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยอยากได้ความเร็วอยากติดตามอะไรมีอะไรเกิดขึ้นบน Twitter ครับผม แต่ว่าไม่ต้องหวังเรื่องของความถูกต้องของข่าวสารฮะ
เดี๋ยวคุณขายความเร็วมันข้อดีของเราคือไม่มี
อ๋อลืม
elon musk
ได้เหรอวะ
<laughs> แล้วข้อเสียก็คือเพราะคุณมี elon musk เราเลยไม่ไปเล่น ความสัมพันธ์และความรักกันบน Facebook ที่เป็น community สำหรับครอบครัวโดยแท้จริง
เขารักกันเหลือเกิน
<laughs> แต่โพสต์ที่วนนั้นน่ะไม่จริง
คนละเรื่องเนี่ยต้องสุดท้ายก็ต้องไปเปิดแอคหลุมเหมือนกันสวัสดีครับทุกคน
สบายดีทุกคนนะครับขอต้อนรับสู่คิง
ขิงขำขัน วันนี้เรามีพอปด้วยอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ นี่คือ F ของ
เออ ไม่รู้ก็ทีมงานเขาเอามาให้เรากดอ่ะ
นะ
เอาไว้แบบตอนทำอะไรตอนที่แบบว่า
ยังไม่รู้เหมือนกันเห็นว่าจะมีคำถามจะเป็นขิงขำขันในรูปแบบใหม่
อ๋อ
all new all new
เอานิว น่ากลัวจัง
all new ขิงขำขันมีพ็อปมีพ็อปมีพ็อป
เดี๋ยวนี้มี
นี่ใต้โต๊ะใต้โต๊ะ
อันนี้นี่คือทีมงานกะว่าถ้าเกิดว่าเราคุยกันไม่รู้เรื่องขึ้นมานี่ก็จัดการต่อยกันให้จบๆไปเลย
คือทุกเทปเนี่ยทะเลาะกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเทปนี้ก็เลยเอานวมให้เขาเลยจะได้จบ
เอ้อันนี้มันฟังดูแล้วมันคุ้นๆเหมือนกับใครวะคือ ขิงกันไม่รู้เรื่องแล้วสุดท้ายก็จะบอกว่าสุดท้ายจะไปหาทางต่อยกันในเคชไฟท์อ่ะ
อ๋อ ใช่แล้วครับถูกต้องครับเพราะนี่คือเทปขิงขำขันที่เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กแพลตฟอร์ม
อ๋อ
main ของเรา นั่นก็คือ
Twitter
เอาชื่อใหม่เขาดิ
อ๋อลืมไปเขามีชื่อใหม่แล้ว X
แล้วก็ Facebook หรือว่า Meta ครับผมรับบทเป็น mark zuckerberg
ตัวผม ต้องเป็นอีลอนเหรอเนี่ย
ก็คุณขับเทสลาก็ตามนั้นแหละ
ควรจะดีใจหรือเสียใจดีวะเดี๋ยวก่อนนะขอคิดดูก่อน
นี่แหละครับคือเทปขิงขำขัน Facebook กับ X ใครเจ๋งใครเจ๊ง มาครับเดี๋ยวคราวนี้มาถึงยกที่หนึ่งกันต้องบอกว่านี่เป็นช่วงใหม่เขาบอกว่ามันจะมี keyword มาให้เรา ว่าถ้าเกิดว่าเป็นประเด็นนี้เรื่องนี้ เราอธิบายแพลตฟอร์มที่เราเล่นอยู่ตอนนี้ว่ายังไง
อ๋อ
ใช้แล้วชอบใช้แล้วเอ้ยมันเป็นจุดขายที่แบบเราโม้ได้
ได้มาลองดู
keyword คำแรกมา เร็ว ของทางฝั่ง Facebook ครับแน่นอนว่ามีเรื่องของความเร็วข่าวสารเพราะว่าตอนนี้พวกสำนักข่าวเขามาโพสต์ข่าวแบบทำเป็นถงเป็นเทคแล้วเพราะตอนนี้เทคคนอ่านเยอะทำรูปตั้งนานไม่มีคนดู
พูดอีกก็ถูกอีก
เนี่ยข่าวมันก็มาเร็วไงแล้วก็เขาก็บอกว่าความน่าเชื่อถือของบน Facebook เยอะกว่า เพราะว่าเป็นสำนักข่าวที่มาโพสต์เนื้อหาเรื่องราวมากกว่าที่จะเป็นแบบคนทั่วไปมาโพสต์มาแชร์ ใช่ไหมผมว่าเรื่องนี้ความเร็วเราก็มีแล้วก็เรื่องของความน่าเชื่อถือก็ได้เพราะเป็นสำนักข่าวจากที่แต่ละที่มาโพสต์กันครับ
โอ้โหพอดีมากเป๊ะสุดๆ คือไม่ได้แย่งกดตอนแรกนี่ไม่ใช่อะไรนะคือมันเป็นที่อันรู้กันอยู่แล้วว่า Twitter เนี่ยมันได้เรื่องความเร็วแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยอยากได้ความเร็วอยากติดตามอะไรมีอะไรเกิดขึ้นบน Twitter ครับผม แต่ว่าไม่ต้องหวังเรื่องของความถูกต้องของข่าวสารนะฮะ
เดี๋ยวคุณขายความเร็วมันสิ
อ๋อลืม ไม่แต่ว่า
เร็วกว่าเป็นวิวิอะไรอย่างเงี้ยของเราต้องรอโพสหรือเปล่าไง
อ๋อไม่ก็นี่ไงคือประเด็นคือมันเป็น user มาโพสเองเนี่ยเยอะกว่าไม่ต้องมานั่งรอสำนักข่าวเพราะประเด็นตอนนี้บอกว่ารอสำนักข่าวต้องรอสำนักข่าวทำกว่าจะ verify กว่าอะไรแบบนี้โอ้ยเสียเวลา
บางเรื่องเช่นแบบไฟไหม้มันก็ทันเหตุการณ์กว่า
มันปึ๊บปึ๊บปึ๊บแป๊บเดียวมาดีเลย
อะไรแบบนี้ใช่ไหม
4-5 แหล่งมาแชร์กันเต็มไปหมดเลย
แล้วก็เลยชีวิตข่าวเก่ามาด้วย บางอันก็ปีที่แล้วนั่นแหละรูปมาวนใหม่
ประจำ ชัดเจนตอนนั้นนี่อะไรนะไอ้บันไดเลื่อนหรืออะไรวะ
ไอ้บันไดเลื่อนไอ้พวกเหตุการณ์แบบปัจจุบันทันด่วนอ่ะชอบเอารูปเก่ามาแชร์กันก็มี
ทุกอันน่ะ
หัวข้อที่2ครับมา
โอ้โห
แรงอะไรคือแรงวะ อะไรแรงวะ
พูดคำนี้มานี่ <laughs> ฝั่งนี้เข้าใจดี <laughs> แรงแรงทุกอย่างแรงทั้งคอนเทนต์แรงทั้งมารยาทแรงทั้งไม่รู้จะเอาอะไรมาอธิบายแล้วมันคือที่สุดของทุกอย่างของความแรงคือจริงๆ keyword นี้คำแรกที่มาก็คือทุกคนจะมาด้วยแบบว่าต่อให้คุณไม่เคยรู้จักอะไรกันมาก่อนแต่คุณจะสามารถแรงใส่กันได้แบบไม่ยั้ง no limit
อ๋อเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเนี้ยจริงอันเนี้ยจริง
ใช่
คือใส่กันแหลกเลย
แล้วประเด็นคือส่วนมากคือมันจะเป็น community ของคนที่แบบมาตาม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 ไม่ต้องรู้จักกันซะส่วนใหญ่ไงแต่ Facebook คนละแบบกัน
คือ เกรียนซัดกัน
แน่น
เกรียนซัดกันแล้วก็ตามหาอะไรไม่ได้แอคหลุมเพียบ
ก็
ใช่ไหมในแนวนั้นนะวนไปแนวนั้นอ่ะใช่ไหมล่ะ
จริงๆมันก็ไม่เยอะขนาดนั้นแต่ว่า
จบไม่ลงจบไม่ได้
ส่วนมากมันเป็นแพลตฟอร์มการเรียกรถทัวร์ไง
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วยิ่งตอนหลังๆมานี่มีบูติกมาแล้วบูติกนี่ใครที่สร้างคอนเทนต์คนดูเยอะๆได้ ยิ่งมีการ
รถทัวร์ยิ่งลงเลยคราวนี้
มี ยิ่ง
จอดกันไม่10 คัน
ใช่ยิ่งได้ตังค์ด้วยเนี่ยแม่งก็ยิ่งแบบยิ่ง
อ๋อใช่ไม่ได้ตังค์ด้วยเพราะคน
ได้ตังค์ไง
เห็นโพสต์เขาอ่านโพสต์เยอะ
คนอยากให้ทัวร์ลงแล้วครั้งเนี่ยกูจะโดนด่าขนาดไหนกูก็ยินดีเพราะกูได้ตังค์
อ๋อ ก็คือปั่นเลยสายปั่นมาเพียบโอ้โหโหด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 มาก
ปั่นสุดๆเจ๋งวะล่ะแรงวะล่ะ
โอ้แรงจริงแรงจริง ฝั่งของ Facebook ก็เอาจริงแรงไม่แพ้กันแหละครับแล้วก็ทัวร์ลงบ่อยๆเพราะว่าส่วนมากมันจะมีการโพสต์การแชร์และ Facebook เนี่ยเป็นอะไรที่ของคุณจบแค่บนนั้นโซเชียลของคุณใช่ไหมจบ Twitter มาของ
อืม
Facebook ไม่เคยจบแค่บนนี้ครับทีวีนู่นน่ะไปออกรายการนู่นน่ะไปฟ้องร้องกันจริงจังอ่ะกี่คดีแล้วบน Facebook คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ด่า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  อีกประมาณไม่นานถัดมา 3-4 เดือนนะ
กระเช้า
พอฟ้องมาไหว้สวยกราบกระเช้ามาเห็นไหมถามว่าความแรงของ Facebook ก็ไม่แพ้กันนะครับแล้วก็มีกระแสตีบวกแรงเพิ่มจากพวกรายการทีวีออกไปออกอีกต่างหากแรงกว่า
กลายเป็นว่าฝั่งนี้ไม่ได้จบแค่ทัวร์ธรรมดาแต่ต้องเจอตัวจริง
ถูกต้อง Keyword ที่ 3 รำคาญ
มันแตกต่างอะไรจากคำจากเมื่อตะกี้ความแรงเหรอ
รำคาญผมนึกแล้วนี่ ถ้าฝั่ง Facebook นะความรำคาญตอนนี้คือโอ้โหสุดๆผมไถโพสต์ทีนึงไล่ไทม์ไลน์ไปเนี่ยมีเพื่อนหนึ่งคน
อ๋อ
ที่เหลือเป็นโฆษณา
อ๋อ
ไถไปดิไถไปเลยโฆษณามาแล้วโฆษณามาแล้วที่โหดกว่าคือโฆษณามิจฉาชีพหลอกลวงลงทุนเพียบ แก้ไขไม่ได้ ถูกไหม
อ้าวสมมติคือเขาบอกว่าเขาจะบล็อกทั้งแพลตฟอร์มเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่บล็อกแล้วตอนนี้เห็นว่ารัฐมนตรีดิจิตอลคนใหม่
อ๋อ อ่า
โอ้ยเดี๋ยวเราไปแก้ไขทีหลังแล้วกันมาร่วมกันก่อนมาช่วยกันก่อน
อ่า
ก็เอาตอนนี้เถอะขนาดจะโพสจะปิด Facebook ยังโพสใน Facebook เลย
มันดูอนาถายังไงก็ไม่รู้นะ
แต่เรื่องของความรำคาญก็เยอะจริงตั้งเรื่องไถละไถหน้าฟีดใช่ไหมไหนจะพวกคลิปวิดีโออีกคลิปสั้นพวกอะไรเงี้ยมันก็เริ่มเยอะขึ้น
อืม อืม
คือจากเดิมที่เคยแบบแชร์โพสต์เพื่อนมาเม้นเพื่อนมาไลค์แชร์รูปกันธรรมดาทั่วไปตอนนี้กลายเป็นว่า ไอคนที่เราไม่รู้จักอ่ะ Facebook ก็ยัดมาให้รำคาญไหมล่ะเป็น suggested post นะเป็นเรื่องที่เกือบคุณน่าจะสนใจหรืออยากจะรู้อยากจะดู มากันเต็มไปหมด รำคาญ
ที่ว่ามาทุกอย่างไม่ใช่ว่าไม่มี
<laughs> บท X เดี๋ยวบท X
คือความน่ารำคาญบน X เนี่ยหลังจากอีลอนมันมาเนี่ยนะมันมีความเพิ่มขึ้นมากว่าเดิมเยอะมากคือเอาจริงเนี่ยคือก่อนหน้านี้ Twitter ที่มันจะเจ๊งเนี่ยนะผมว่ามันอยู่ที่ความมันมีมารยาทนี่แหละ ทำอะไรทีนึงต้องแบบเอ้ยต้องค่อยๆไปนู่นนี่โน่นแต่พออีลอนมาคือมันเอาตัวเองเป็นที่ตั้งหมดเลยกูอยากเปลี่ยนไม่ตรงนั้นอะ
เปลี่ยนเลย
เออ
โพสอะไรไม่รู้ลบทิ้งไปเลย
เออ AI อะกูอยากจะทำอะไรกูมั่วไปหมดเลย เปลี่ยนแม่งทุกอย่างเลยอย่างอันนี้อยู่ดีไอ้บล็อกคนมันก็จะไม่ให้บล็อกแล้ว
รูปเคยชัดก็ไม่ชัดแล้ว
ไม่ชัดแล้วอะไรไม่ก็ไม่รู้แม่งไม่จ่ายตังค่าบริการชาวบ้านก็ไม่จ่าย
วิดีโอก็ไม่ชัดแล้ว
คือปัญหามันเหมือนกับเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ว่า
คือรำคาญ elon musk แต่ไม่รำคาญผู้ใช้งาน
เอ้ยเรื่องผู้ใช้งานจริงๆเฉยๆนะ จริงๆคงแล้วแต่คนแต่ส่วนตัวคือแบบ คือมันเรื่องความ toxic มันคืออันที่แล้ว มันคนละเรื่องกันแล้วกันตอนนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของความรำคาญแพลตฟอร์มที่แบบมันโอเคขนาดไหนซึ่งส่วนตัวผมมองว่าไอ้เรื่องคอนเทนต์เนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ว่าไอ้เรื่องความงี่เง่าของไอ้ตัว ระบบของเขาเนี่ยมันบองบองแบงแบง
AOA suggest อะไรพวกเนี้ยนะ
ถามว่า suggest ที่บอกว่า suggest คนอื่นที่มันรู้จักมีไหมเพียบมาเหมือนกัน
หัวข้อต่อไปครับการระบุตัวตน อ้าวมาก่อนเลย
มีด้วยเหรอ <laughs> ที่สุดแข่งแอคกลุ่มแล้วเนี่ย
อ่าเกมคีย์บอร์ดล้วนๆ
โอ้โห หนึ่งคนมีกี่บัญชีเอาดีๆ
ถามน้องในทีมงานก่อนเรา มีกี่บัญชี
อ
สามนี่ถือว่าน้อย
ย่าว่าแต่น้องเลยผมเองยังต้องมีหลายบัญชี
แล้วมี IO ด้วยไง IO เต็มไม่หมดอะมาเป็นรหัสเลย
เออ IO แต่ละคนไม่แต่เดี๋ยวก่อนจริงๆ IO มีทุกฝ่าย
อ่า
ต้องเอาแบบแฟร์ๆก่อนก็ไม่มีทุกฝ่ายแหละแต่แม่งแบบเอาเหอะมันก็น่ารำคาญอะนะ
อืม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 
จริงต้องก่อนจริงเรื่องนี้ต้องกลับไปอยู่ในเรื่องความน่ารำคาญนะเนี่ย
ก็อาจจะส่วนหนึ่ง
แม่ง IO ผมว่ามันอันเนี้ยเยอะกว่าในทุกแพลตฟอร์ม
แล้วจริงคือคุณระบุตัวตนยาก
โคตร
ใช่
แต่ถึงเวลาจริงๆถ้าจะโดนฟ้องนี่ก็ตำรวจก็จะสามารถไปหาไปลากคอมาได้อยู่ดีนะแต่ anyway ก็คือมันไม่ระบุไม่มีการสนใจคืออยากจะทำอะไรมั่วไปหมดขอแค่แบบ
อาจจะได้ใช่ไหม อืม อืม
ไม่ใช่บอท
โอเคมา ฝั่ง Facebook ครับเมตาเนี่ยระบุตัวตนนี่คือมั่วสุดๆต้องการความถูกต้องคุณต้อง
อ้าว
verify ตัวเอง
อ่า
ชื่อนามสกุลต้องถูกบอกต้องมี
เออเออเออ
สุดท้ายถึงเวลาไม่ใช่คุณอะตัวปลอม
เออ
บางคน verify ไม่ผ่านบางคนก็เจอปัญหาว่า verify แล้วไม่ได้
อืม
แล้วไม่สมุดไม่สรุปแค่นั้นไง แอคปลอมก็เพียบ
เออ
ไม่ใช่กลุ่มเราสร้างเองด้วยเป็นคนไปสร้างแอคปลอมเพื่อมาหลอกก็เป็นเรา
เออ เออ นั่นน่ะดิ
แล้วก็ไปแต่ชีพอะเต็มหมดเลยไงเหมือนกับเฮ้ยโดนแฮกโดนหลอกกลายเป็นว่าเขาก็ไปสร้างตัวตนตรงนั้นด้วย
คือตอนนี้ผมงงกับ Facebook มากคือเหมือนกับคนธรรมดาเนี่ยมันระบุตัวตนโคตรยาก
ยากมาก
จะเปลี่ยนชื่อลำบากเหลือเกินแต่ทำไมมิจฉาชีพที่ขึ้นมากันหน้าสลอนมากเลยคืออะไรวะ
ใช่เอารูปเราไปใช้เอาชื่อนามสกุลไปใช้ทานโทษพี่ระบุตัวตนยังไงพี่บัตรประชาชนผมหรือเปล่างง สร้างเพจสร้างอะไรได้หมดเลย
เออ
งงแต่ก็จะมีเรื่องของการระบุตัวตนที่แบบว่าอย่างที่บอกไงเวลาเขาไปโพสต์ไปเม้นต์กันแล้วก็โดนไล่ฟ้องก็ตามจับได้อยู่ดี
ยังพออ่า
เพียงแต่ว่ามันก็มีเรื่องของตัวตนกับตัวตนซ้อนอีกเรื่องตัวปลอมเพียบเลย
อ่า
หัวข้อที่5ครับสแกมหลอกลวง
<laughs>
<laughs> ผมกดรวยได้ไหม <laughs> คืออันนี้ต้องบอกเลยว่าฝั่ง Facebook นี่เดือดมากเยอะมาก
ที่สุดแล้วมั้ง
ไอ้เรื่องจะขอปิดก็เรื่องนึงไงแต่ถ้าเกิดหลอกลวงบน Facebook นะมีตั้งแต่อะตัวปลอมเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
อืม
สร้างตัวปลอมมาทัก ผมคือ mark ตวน ตอนนี้มาเล่นคอนเสิร์ตอยากได้ตังค์สัก 3,000 บาทไม่มีตังค่าเครื่องบินกลับบ้าน
อันนั้นไม่ใช่ SMS หรอวะ
อะไรแบบนี้หรือมาเป็นลิซ่าก็มีกำลังจะออกซิงเกิลใหม่ไม่ได้ต่อสัญญากับค่ายขอตังค์สัก 3,000 หน่อย <laughs> อันนี้เพียบไปหมดเติม TrueMoney ให้ผมนะ
ขอทู
<laughs> อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ไหนจะอ่ะอันที่เจอบ่อยตอนนี้คือเป็นโพสต์มาเลยนะเป็นยาวๆเลยโอ้โหตลกมากคนไปต่อแถวซื้อกันยาวๆตั้งแพงนี่เราขายถูกกว่าตั้งเยอะขายของปลอม
อ๋อ
เหมือนกับถ่ายรูปหน้าร้านนาฬิกาหน้าร้านอาหารหน้าอะไรพวกนี้มาแล้วก็บอกว่าคุณไปซื้อของต่อคิวกันซื้อเยอะๆทำไมเรามีของขายถูกกว่าตั้งเยอะ
อ๋อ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  อืม
แล้วก็เหมือนกับปลอมมาเลยหน้าเพจหน้าอะไรปลอมแล้วก็ปลอมพวกห้างปลอมไปห้างร้านสินค้าเป็นแบรนด์สินค้าเพื่อมาขายของปลอมอีกต่างหากงานหลอกลวง
อืม
Facebook เท่านั้น
เยอะจัดจริงๆเยอะแบบมหาศาล แต่บน Twitter นี่ไม่รู้จะไม่เคยเจอขนาดนั้นนะปัญหา ไม่ค่อยมีหรือคือเคยได้ยินคนบอกเหมือนกันว่าแบบอ่ะมีมาประกาศของออนไลน์ขายของแล้วก็ สุดท้ายสั่งไปจ่ายตังไปแล้วไม่ส่งของมีบ้างแต่ถ้าว่าเป็นพวกติ่งเติงอะไรมาเนี้ยเห็นว่าจะมีเยอะหน่อยเพราะว่าอารมณ์ว่าแบบสั่งบัตรคอนไปพีอะไรพวกนี้ของไปแล้วก็
เคยเห็น
เออ
ที่ออกข่าวด้วยนี่เหมือนกันใช่ไหมที่แบบว่าเขาตั้งเป็นคนขายบัตรแล้วก็ปั๊มบัตรขายซื้อมีบัตรมีอันเดียวแต่ก็รอใครหลายๆคน
อ่า อ๋อ
อะไรเงี้ย
แต่เนี่ยแต่คือรูปแบบจะค่อนข้างแบบไม่ได้มีความหลากหลายเหมือนกับ Facebook ที่แบบโอ้แม่เจ้าอะไรกันเยอะแยะนักหนา
มีทุกอย่าง romance scam ทักมาว่าสวัสดีเรารักกันเรารักเธอนะเราเห็นหน้าเธอเราชอบมากเลยแต่ไม่หมดเลย
เออ เออ แต่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นไปได้ว่ามาจากเรื่องของอายุผู้ใช้แบบที่เราบอกตอนแรกว่าของ Twitter เนี่ย
ไม่ใช่คนใช้เยอะกว่าคนใช้ผมเยอะกว่าคุณ
มันเด็กกว่า ไม่ใช่ก็เด็กเขามีเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันเรื่องการโดนโกงนี่เนี่ยเยอะกว่าคนแก่ๆเนี่ยโดนหลอกง่าย
ไปหัวข้อต่อไปดีกว่าครับอ่ะหัวข้อที่6
รวยฮะ
รวย
รวย
รวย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 
อันนี้ก็รวยนะเว้ย
ผมกดก่อน อันนี้รวยแน่นอนครับเพราะว่าเห็นไหมครับตอนแรกที่เรามีโพสต์คุณโพสต์วิดีโอกับ Facebook แล้วรายได้คุณเป็นแสนเป็นล้านแป๊บเดียวมาออกเต็มเลยสอนทำคลิป Facebook สั้นๆแล้วคุณรวยแน่นอน ตัวเลขผิด
เดี๋ยวนะ
รวยวันเดียว
เฮ้ยแต่ผมเองต้องฟัง
เช้าวันถัดมา Facebook บอกเลยอ๋อคำนวณตัวเลขผิด
ทำไมกู เกลียดมาก
หลักล้านเหลือหลักร้อย
ไม่แต่ผมว่าทางฝั่งเนี้ยรวยจริงเพราะอะไรรู้ป่ะเห็นมีโค้ดอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลย
ใช่ มีโค้ดเยอะเราโพสต์ affiliate link ขายของกันได้โพสต์ขายของรีวิวสินค้าเพียบรวยอันนี้รวยจริงจังมี community ของพวกสตรีมมิ่งเกมอันนี้ก็คือรายได้คือมีช่องหารายได้หลายอย่างไงคุณโพสต์ก็ได้คุณแปะ
เออ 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 อืม อืม
affiliate link ก็ได้คุณได้โฆษณาจากการ stream เกมหรือไลฟ์สดก็ได้แล้วคุณก็ยังได้ตังค์ที่เขาโยนอะไรนะ
อืม
โยนอะไรให้นะ Facebook อะ
Super Thanks ทั้งหลายทั้งแหล่ดาว
Facebook เขามีดาวคือมีดาวแบบแจกฟรีให้คนโยนให้
อืม
creator คือทางหารายได้นี่เยอะมากๆค่าโพสต์เผื่อเราเป็น
อืม
creator แล้วก็สามารถ รับตังค์จากแบรนด์มาโพสต์สินค้าได้
อ
รวย
ืม
Facebook ครับรวยกว่า
ทวิตเตอร์จริงๆก็รวยนะ ก็
รวยอะไร
รวยคำด่า
หาตังค์ไงก่อน Twitter อ่ะ
เฮ้ยก็นี่ไงเขาเปิดคอนเทนต์อันนี้แล้วเขาบอกว่าเนี่ยที่แต่ส่วนมากแต่ละคนเนี่ยที่ผมได้ยินนะว่าติดติ๊กฟ้าปั๊บเดี๋ยวนี้เนี่ยคืนทุนกันทุกคนแล้ว
แปลว่าตอนนี้คุณชมมัสแล้วใช่ไหมอีลอน
ก็
แต่เขาหาทางหาตังค์ให้คนเล่นทวิตเตอร์ได้แล้วนะ ก่อนหน้านี้คือเล่นไปทำไม
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้
เฮ้ยแต่จริงเอาโหจะกลับไปเรื่องหาตังค์นี่เอาจริงๆผมก็ยังอยากดูเหมือนกันนะว่าไอ้ที่ต่างๆที่เขาทำมาเนี่ยก็ไม่แน่มันจะทำให้ Twitter เนี่ยมันกลับมามีกำไรอยู่ได้จริงๆก็ได้นะ
อ่า
เพราะว่าคือดูหลายๆอย่างมันดู make sense ขึ้นกว่าก่อนหน้านี้คือดูก่อนนี้มันไม่ทำอะไรสักอย่าง
อืมอืม
แล้วมันก็ดูเจ๊งไปเรื่อยๆแต่
คือเหมือนกับเอาเงินออก มีคนเข้ามายิงโฆษณาบ้างก็ได้บ้างนิดหน่อย แต่ว่าไม่เคยได้ตังค์ถึงกับว่าคันมาให้กับ user
เป็นกอบเป็นกำอ่ะ
ใช่ไหมคือ user ไม่เคยได้ตังค์อะไรเลยกับ Twitter
แต่นี้ก็คือแบบมีเป็นสำหรับหาตังค์ให้กับ content creator บน Twitter แล้วอย่างนี้เนี่ยมันก็ยังฟังดู
อ
make sense หน่อยแม้ว่า
ื ม
อาจจะมีคนรำคาญบ้างว่าเดี๋ยวนี้แบบว่าชอบเรียกทัวร์กัน
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วพอหลังจากที่ไอ้ตามัด elon musk มันมาเนี่ยมันก็เปิดระบบต่างๆอย่าง member ให้ไปให้กับ content creator ที่คุณชอบได้และนี่เดี๋ยวจริงๆเขากำลังจะมีระบบรับสมัครงานอะไรประมาณนี้อีก
อื ม อ่ะมีสมัครงานด้วยเหรอ
มี hiring เดี๋ยวก็มีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือหลังจากที่ไอ้ตาอีลอนมาเนี่ยคือเขาก็มีช่องทางในการหาตังค์ให้กับตัวเองแล้วก็หาตังค์ให้กับ
อืม
creator เนี่ยคือชัดเจนขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆอ่ะ
อืมแปลว่าก็มีโอกาสจะรวยเหมือนกัน
ได้ละมั้ง ไม่น่า จะขนาดนั้นอ่ะ
มา มาหัวข้อที่7
มีอีกไหม
รักอะไรคือรัก
รัก
ความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์
กับคนที่เป็นทั้งเพื่อนแล้วก็คนติดตามอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมตอบแล้วกัน <laughs> นึกไม่ออกเลย ผมเห็นผมมีหลายประเด็น
เฮ้ยของคุณนะมีเจ้าของเพจเป็นแฟนกับลูกเพจอะมีนะ
อ๋อโอเคโอเค่
มีอยู แต่ว่าของ
คือจริงๆเรื่องของความรักบน Facebook นี่มันก็
ไอ้แต่ของคุณยาวเดี๋ยวผมให้เร็วๆของผมเนี้ยยังมีอยู่บ้างที่มีเรื่องของความรักมาให้ดูอยู่บน
น่าจะยาวโอเคโอเค
Twitter คนอวดแฟน คือจะต้องแบบไปถ่าย
เดี๋ยวผมกำลังสงสัยว่าผมหายจาก Twitter หรือ X ไปไม่ถึงปีนะ มันมีอะไรแบบนี้มาด้วยเหรอหรือเราไม่เคยไปตามเขาหรือยังไงงง
เฮ้ยมันก็มีอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆแล้วนี่เขามีการแบบว่าทำคอนเทนต์เพื่อบอกว่าทุกคนเราไปไหว้ที่นี่มาแป๊บๆก็แบบ
อ่า
<laughs> ซบกันแบบ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
เพียบ
เออ
ซึ่งคนที่ได้เนี่ยก็มาโพสต์
อืม
คนที่แห้วเนี่ย ก็เงียบ
อ้าวฟัง Facebook บ้างดีกว่าครับอันนี้ก็คือต้องบอกว่าถ้าเป็นลักษณะของความรักของตัวมันไปแนว Tinder มากกว่าหรือเปล่าหรือไม่ใช่แต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นลักษณะของการที่แบบว่ามารู้จักกันมาจีบกันเจ้าของเพจเป็นแฟนกับลูกเพจในภายหลัง ก็อาจจะพอมีให้เห็นบ้างอยู่
คืออย่างน้อยอย่างนึงเนี่ย
แล้วก็มี Facebook Dating
อะแต่จบไปแล้วไม่เหรอ
ยังมีอยู่นะยังมีอยู่ยังกดไปดูได้อยู่คุณไม่ขึ้นเหรอ
ปิดไปแล้ว แต่ที่ผมเจอเนี่ยที่มันเยอะๆหน่อยเนี่ยคือเพื่อนเก่ามาทักกันแล้วก็แบบเฮ้ย
อ๋อถ่านไฟเก่าของเธอยังมีไฟ
spark กันที่หลัง โอ้โห
จะโดนตืดๆไหมเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย
บอกอายุ
ผมว่าฝั่ง Facebook มันจะมีคนที่เป็น Family อยู่ด้วยกันเยอะกว่า
ใช่
เพราะ
บอกแล้วไง Twitter นี่คือคุณต้อง anonymous
<laughs> จะไม่
ไม่ห้าม add ไม่ห้ามยุ่ง
คือแบบตอนแรกก็จะมีแค่เรากับเพื่อน
เออ
ถ้าเกิดมีคนในครอบครัวพอหนึ่งคนนะทันทีเลยครับที่เหลือญาติตามมาเลยทันที
สลายโต
คือเริ่มจากอะไรพ่อมาก่อนหรือแม่มาก่อนหลังจากนั้นก็คือปู่ย่าตายายพี่น้องเพื่อนสมัยเพื่อนพ่อเพื่อนแม่มากันหมดเลย
น่ากลัวมาก
นั่นแหละคือความสัมพันธ์และความรักกันบน
เห็นไหม
Facebook ที่เป็น community สำหรับครอบครัวโดยแท้จริง
เขารักกันเหลือเกิน
<laughs> แต่โพสต์ที่วนนั้นน่ะไม่จริง
คนละเรื่องเนี่ยต้องสุดท้ายก็ต้องไปเปิดแอคหลุมเหมือนกันเปิดแอคอีกหนึ่งแอคที่ผมเจอ
ไปเล่นทวิตเตอร์ไงไปเล่น X
อ๋อ
จะได้โพสต์รูป X ได้เอ้ยไม่ใช่จะได้โพสต์รูปใน X ได้
ผ่านไปทั้งหมด7หัวข้อแล้ว
7 ยกเรียบร้อยนี่คือยกสุดท้ายยกที่
อ่ะ
8 จุดเด่นเราจุดเสียของเขา
นี้ จุดเด่นของเรากับจุดเด่นของเขา
ข้อดีของเราคือไม่มี elon musk
ได้เหรอวะ
<laughs> แล้วข้อเสียก็คือเพราะคุณมี elon musk เราเลยไม่ไปเล่น ไม่ก็ต้องบอกว่าเอามาเอาของจริงจังจริงจังนะ ข้อดีของ Facebook ก็คืออย่างที่บอกครับว่ามันเป็น social network ของ คนในครอบครัวของเราทุกคนก็จะได้พูดคุยทักทายกันบางทีเพื่อนแบบเก่าจนแบบว่าคือไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนเลยอะตั้งแต่สมัยมัธยมประถม
อืม
ก็แบบอยู่ดีก็โผล่กลับมาแล้วก็มาทักทายกันยืมตังค์ <laughs> ไม่ใช่ส่วนข้อเสียของ Twitter หรือ X นะครับคุณโพสอะไรไปก็ตามนะทวิตไปเลยอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง มันจะมีคนที่พร้อมจะสวนคุณอย่างเดียวพร้อมแทงอ่ะ
อืม
โพสอะไรไปก็ได้มาเลยแทงสวนด่าผิดเห็นทางตลอดเวลาคือเป็น
พร้อมบวกพร้อมบวก
ไม่จะเป็นเรื่องที่แบบว่ากลางๆดีๆไม่มีอ่ะคุณห้ามกลาง
อืม
คุณต้องเลือกข้าง
ไม่คือ นี่เขาเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มแห่งความ woke จะต้องมีความแบบสวนมาให้ได้ตลอดว่าต่อให้เรื่องนี้มันดูแบบมันจะต้องไปทางเดียวกันไม่ได้
ไม่มีอะไร อะไรที่เคยบอกว่าเป็น เรื่องราวแก่วก่อนวาลุ่งวาลู่อะไรเงี้ยแบบ ไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะนะแต่ปรากฏว่าถ้าเป็น Twitter เมื่อไหร่นะประเด็นขึ้นทันที
คือเอาจริงๆ ทุกคนมันก็มีสิทธิ์คิดอะนะยอมรับความแตกต่าง
ใช่คือต้องพูดถึงเรื่องของ เงื่อนไขของเวลาแล้วก็ความคิดในยุคที่นั้นที่เราพูดและโพสต์ไปด้วยไงอันนี้คือทุกแพลตฟอร์มเหมือนกันหมด
เออ ใช่ใช่ใช่ เออจริงๆต้องบอกว่าหลายๆอย่างที่เราเคยโพสต์เคยทำอะไรไปบางทีเรายังจำไม่ได้นะว่าทำ
ใช่จะไม่ได้หรอกแต่โดนเป็นคนไปขุดเนี่ยก็จะได้แล้ว
เออถ้าเกิดว่าคุณอายุเยอะมาถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยบางทีคุณกลับไปมองเนี่ยเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยบางทีคุณอาจจะตกใจก็ได้นะว่าสิ่งที่คุณคิด
เคยทวีตเคยโพสต์อะไรไว้เนี่ยนะ
สิ่งที่คุณเคยคิด เออ มันเป็นยังไงคือตอนนี้แต่ว่าเป็นคนอายุ20บอกว่ากลับไปมองดูตัวเองตอนอายุ10 ขวบเงี้ยก็จะแบบตกใจ
อืม
ซึ่งจริงๆบอกตรงๆว่าคนที่อายุ30หรืออายุ40เนี่ยเวลากลับไปมองดูเมื่อ10 ปีที่แล้วของตัวเองเนี่ยรู้สึกแบบเดียวกันอะ
ใช่เฮ้ยแต่เราแรงขนาดนี้เหรอวะ
ใช่แล้วก็
เราเคยโพสต์อะไรแบบนี้ด้วยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่มเติมมาแค่เรื่องเดียวอะตอนอายุเยอะขึ้นอะ ปวดหลัง
เฮ้ยทำไมเหมือนตกลงมีสาระด้วยอ่ะคือเรามาแบบว่าแบบสนุกสนุกขำๆปรากฏว่ามีสาระซะอย่างนั้น
เฮ้ยนี่ถ้ามีสาระเพิ่มเติมจริงต้องมีอีกเรื่องนะ
อะไรอ่ะ
สุดท้ายเนี่ยนะคือโซเชียลจริงๆเบาได้เบา
โอ้โหที่ผมแทบจะสาธุเลย
ใช่ไหม เฮ้ยไม่จริงเหรอก็เมื่อ
<laughs> จริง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 
ใช่ไหม
อืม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 
เออเพราะจริงๆสุดท้ายคือการเล่นโซเชียลเยอะๆจริงๆมันก็จะแบบว่า ทำให้เราติดยังไงก็ติดอ่ะ
ถูกครับมันจะติดโซเชียลมันจะแล้วสุดท้ายมันคือบางครั้งก็รู้สึกว่ามีประโยชน์แต่บางครั้งรู้สึกว่าเราเสียเวลาไปกับมันเยอะเกินไปหรือเปล่า
อืม พวก social network พวกนี้เนี่ยคือมันสามารถที่จะควบคุมความสนใจความคิดของเราได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะเนาะบางทีติดเกินไปมันก็ทำให้แบบว่าแทนที่ว่าเรากำลังจะ
ใช่ใช่ อ่า โฟกัสเรื่องนึงอยู่แทนที่จะแบบมันจะไปต่อได้ก็กลายเป็นว่าเป๋ไปเป๋ไปเป๋ไปจนทำดีก็ลืมที่เราโฟกัสเอาไว้ตอนแรก
เออ อืม จริง
นะครับก็เป็นบ่อยอยู่
อืม เฮ้ยสาระสุดๆเลยว่ะ
เป็นไงล่ะดูมีสาระนะครับเผื่อใครแบบอยากจะให้มีสิ่งสำคัญที่มีสาระแบบนี้นะครับก็แนะนำมาได้ว่าต้องการประเด็นไหนบ้าง
สรุปว่าสิ่งเกมขำขันเทปคลิปนี้นี่มันมีสาระใช่ป่ะ
ก็เน้นแบบมีความแตกต่างคือจริงคงไม่ได้บอกว่าให้เลือกข้างว่า
อืมอืม
ชอบเล่น Facebook หรือต้องเล่น Twitter แต่ห้ามไปอีกฝั่งนึงต้องเล่นอะไรเท่านั้นคืออยากให้ทุกคนมาแชร์ไอเดียกันแหละว่าที่เล่นกันอยู่ในตอนเนี้ยเล่นอะไรมากกว่ากันและชอบอันนี้เพราะว่าอะไรกูจะข้ามไปแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะจะเป็น
อืม จริง
TikTok IG ก็ได้อะไรเงี้ยจะได้มาแชร์ไอเดียกันเนาะ
อืม นั่นดิ เออเพื่อนๆเล่นอะไรกันใช่ไหม
ใช่ครับคอมเมนต์มาเยอะนะครับผมแล้วเดี๋ยวรอบหน้าน่าจะมีอีกหลายประเด็นที่เรา ติดเอาไว้แล้วก็เพิ่งจะมีเวลาช่วงนี้แหละที่มาเริ่มได้ถ่ายกันนะครับแต่จริงก็เวลาน้อยมากเพราะเดี๋ยว
ใช่
iPhone ก็มาอีกแล้ว <laughs> แต่เขาพยายามจะเอาขิงมาเรื่อยๆนะครับอยากให้แบบมีเดือนละ2ครั้งเลยก็เป็นไปได้
อืมได้
เพราะมีประเด็นที่แบบว่าต้องมาถกกันมาคุยกันเยอะนะอย่างประเด็นของรถ EV อย่างเงี้ย
อืมเออ
ก็เดี๋ยวเทปหน้าแล้วกันตาไว้ตรงนี้เลยใครมีข้อมูลอยากจะไปเจาะลึกตรงไหนว่าความแตกต่างหรือความเหมือนหรือการเลือกซื้อยังไงเนี่ยก็เมนมาด้วยแล้วกันเราจะได้เอาไปเป็นแบบข้อมูลเอามาเปรียบเทียบกันในครั้งหน้านะ
ได้ มาเลย แน่นอน
อ่ะโอเคนะครับคือเราไม่รู้เหมือนกันว่า2คนนี้เขาไปชกกันที่ไหนเมื่อไหร่เห็นล่าสุดที่คุยกรุงโรมก็เห็นว่าเขาไม่ยอมให้ชกจะสร้างใหม่
มันจะมีจริงไหมเนี่ย
ไม่จะตอนแรกไปไม่ได้สร้างกรุงโรมใหม่ตอนแรกเขาจะไปชกที่ไอ้ตรง stadium ไอ้ชื่ออะไรนะ
อ๋อ โคลอสเซียม
โคลอเซียม ไม่ใช่ stadium เล็กไปต้องโคลอเซียมใหญ่ๆเหมือนกับเขาไม่ยอมมั้งแล้วก็เหมือนกับว่าจะให้สร้างใหม่ขึ้นมาเป็นอะไรสักอย่างเราไม่รู้เหมือนกัน
มันจะต่อยกันจริงๆเหรอ
คือบางคน
จนถึงตอนนี้ยังไม่เชื่อเลยว่ามันจะทำกันจริงๆเนี่ย คือ
คือ mark ก็บอกว่ามัสไม่จริงมัสไม่เอาจริงแต่มัสก็บอกว่า mark แต่ไม่ยอมตอบรู้มันหลายรอบแล้ว
คือตอนนี้เอาจริงๆถ้าถามว่าผมเชื่อใครเนี่ยผมเชื่อ mark มากกว่านะเชื่อว่า mark กับมันพร้อม
ใช่ เพราะมัน
อยากจะต่อยมากแล้ว
มีหลายวิชามากไปเรียนทั้งยูโดไอคิโดทุกสิ่งอย่างคาราเต้เล่นหมดอ่ะ
แต่คือมัสนี่คือแบบว่าฉุฉะมากคือแบบ เป็นกระสอบทรายอ่ะ
แต่ก็หุ่นก็ดูคำล่ำๆอยู่นะไม่ได้แบบลงพุงหุ่นหมีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
คุณหมีกว่า
นะครับเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดมีก็เดี๋ยวมานั่งพากกันดีกว่า
เออ เออเออนี่
น่าสนุก <laughs> นั่งพากไลฟ์สด <laughs> ตอนนี้ mark ต่อยเขามัดมัดต่อยเขา mark อะไรอย่างเงี้ยนะน่าสนุกดีนะ โอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสำหรับขิงขำขัน
คลิปหน้าเจอกันแน่นอนเย้